Welcome back to the channel Toyota Corolla Cross 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดกำลังสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการรถยนต์ในประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ ให้ดูทันสมัย และพรีเมียมยิ่งขึ้นรถรุ่นนี้ยังคงรักษาความเป็น SUV ที่ใช้งานง่ายคล่องตัวเหมาะกับทั้งการขับในเมือง และเดินทางไกลผสมผสานความหรูหรา และความสปอร์ตได้อย่างลงตัวทำให้ใครหลายคนรอคอยการเปิดตัวอย่างใจจดใจจ่อ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกตัวรถมาพร้อมเส้นสายคมชัดไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ ที่ดูดุดัน ทันสมัยกระจังหน้าถูกออกแบบ ให้ดูมีมิติและทรงพลังมากขึ้น เสริมความเท่ด้วยกันชน และรายละเอียดรอบคันที่ดูสปอร์ตล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาดใหญ่ช่วยให้รถดูแข็งแกร่ง และพรีเมียมมากกว่าเดิม ส่วนด้านท้ายก็มีการเปลี่ยนไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกหรูหรา และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและหรูหราที่ถูกยกระดับขึ้นวัสดุภายในห้องโดยสารถูกปรับ ให้มีคุณภาพสูงขึ้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอกลางแบบสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแบบแยกฝั่งทำให้การเดินทางสะดวกสบายสำหรับทั้งคนขับและผู้โดยสารเบาะนั่งถูก ออกแบบให้โอบกระชับและนุ่ม นั่งสบายเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและทริปยาวๆ ในด้านเทคโนโลยีโตโยต้าไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะรุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ที่รวมฟังก์ชัน ช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับมุมอับสายตาเพิ่มความมั่นใจทุกการเดินทาง ในส่วนของขุมพลังรุ่นนี้คาดว่าจะมาพร้อมระบบไฮบริดใหม่ ที่ให้ทั้งความแรง และความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ทำงานเงียบ และตอบสนองได้รวดเร็วระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะขับบนถนนในเมืองหรือเส้นทางไกลก็มั่นใจได้ว่ารถจะให้ความรู้สึกที่นุ่มแน่นและปลอดภัย ราคาคาดการณ์ของ Toyota Corolla Cross 2026 อยู่ในระดับที่เอื้อมถึงได้เหมาะกับทั้งคนทำงานครอบครัวและคนรุ่นใหม่ ที่อยากได้รถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยีทันสมัย Toyota ตั้งใจให้รุ่นนี้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ในทุกมิติ และนี่คือรถที่หลายคนกำลังตั้งตารอ 2026 Toyota Corolla Cross ความเท่ความล้ำความประหยัด และความปลอดภัยรวมอยู่ในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ครบจบในคันเดียวรุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณรถยนต์ที่กำลังจะมาถึงส่องแสงแวววาว